อันนี้ก็คือขั้นตอนในการตักขี้ไม้ออกนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพามาชมวิธีการตักไม้ออกจากหม้อนะคะ ไม้ในหม้อที่เรากลั่นน้ำมันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาชุดใหม่ลงไปนะคะ มาชมกันเลยนะคะว่ามีขั้นตอนในการเอาขี้ไม้ออกจากหม้ออย่างไรนะคะ นี่คือหม้อกลั่นของเรานะคะ หม้อกลั่นของเรานะคะ จะมีอยู่2รุ่นนะคะ คือรุ่นที่ถอด งวงช้างนะคะ เวลา เปิดหม้อนะคะ ก็คือเป็นฝาบนนะคะ เป็นฝาบนแบบนี้นะคะ อันนี้คือเราเตรียมที่ จะเปิดหม้อแล้วนะคะ นี้นะคะ ควันฉุยเลยนะคะ น้ำร้อนนะคะ อันนี้คือเปิดหม้อแล้วเดี๋ยวก็จะตักนะคะ อันนี้คือหม้อฝาบนนะคะ ก็จะมีรถเข็นนะคะ ในการ มาลำเลียงขี้ไม้ออกไปนะคะ นี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นหม้อรุ่นใหม่นะคะ หม้อหมุนนะคะ หม้อรุ่นนี้ไม่ต้องถอนงวงช้างออกนะคะ หม้อรุ่นนี้ไม่ต้องถอดงวงช้างก็จะทำการเปิดฝานะคะ จะมีที่ล็อกฝานะคะ 4 มุมแบบนี้นะคะ ก็จะหมุนทีละ2คู่นะคะ หมุนออกแล้วก็เปิดฝาออกแบบนี้นะคะ เพื่อที่เราจะได้ตักขี้ไม้ในหม้อออกได้นะคะ การทำงานตรงนี้ก็จะต้องใช้ความระมัดระวังนะคะ เนื่องจากเราอยู่กับความร้อนนะคะ หลังจากที่เรากลั่นน้ำมันมาเป็นเวลา 4 คืน 5 วันนะคะ เราก็จะทำการ ตักขี้ไม้ออกจากหม้อเพื่อจะนำชุดใหม่ลงไปกลั่นใหม่นะคะ ที่ตักก็ จะเป็นตะข่ายนะคะ ตักออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เป็นตะข่ายน้ำก็จะไหลลงสู่แบบนี้นะคะ ก็ต้องระวังนะคะ คนตักต้องระวังนะคะ เดี๋ยวโดนน้ำร้อนลวกแข้งลวกขาไปนะคะ หม้อหนึ่งก็ใส่ประมาณ15 กิโลนะคะ เราก็จะตักออกใส่รถไว้แบบนี้นะคะ เพื่อลำเลียงไปกองไว้ข้างนอกนะคะ อันนี้ก็คือขั้นตอนในการตักขี้ไม้ออกนะคะ ก็จะ ไม่ค่อยมีอะไรมากนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปนะคะ ของเราก็จะมีอยู่ 18 หม้อนะคะ หม้อฝาบนนะคะ อันนี้คือหม้อฝาบนเราถอดงวงช้างออกแล้วนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นหม้อหมุนฝั่งนี้6หม้อนี้เราไม่ต้องถอดงวงช้างออกนะคะ เราก็เปิดฝาเหมือนที่เปิดเมื่อกี้นะคะ แล้วก็จะทำการตัก ออกเลยนะคะ เมื่อตักเต็มรถแล้วนะคะ ก็จะนำมาเทไว้พักไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ เพื่อให้ขี้ไม้สะเด็ดน้ำนะคะ รถนี้ก็จะดำได้นะคะ เพื่อความสะดวกในการทำงานนะคะ ค่ะ นี่คือขี้ไม้ที่ตักออกมาจากหม้อนะคะ ตรงนี้เราก็ไม่ได้ทิ้งนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปตากแดดเพื่อ จำหน่ายอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็จะเดี๋ยวก็จะเป็นคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับขั้นตอนตรงการนำขี้ไม้ตรงนี้ไปตากแดดนะคะ
น่าแปลกเนาะ ตอนที่ยังไม่กลั่นก็เรียกไม้กฤษณา แต่พอกลั่นแล้วก็เปลี่ยนชื่ออีก พอกลั่นน้ำมันเสร็จแล้วก็มาเรียกขี้ไม้นะคะ ในส่วนขั้นตอนของการนำขี้ไม้ออกจากหม้อก็มีแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ